การติดตั้งในครั้งแรกการเปลี่ยนรถคันใหม่ต้องวัดเพลาทุกครั้งอย่าให้เพลายันเพลายันสร้างความเสียหายแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อช่างกมลเป็นหัวหน้าฝ่ายซ่อมบำรุงของบริษัท Chang Tractor ครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเครื่องตัดในครั้งแรกข้อควรระวัง ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับตอนแรกนะครับเราจะติดตั้งรถไถเข้าเครื่องเครื่องตัดนะครับ ตอนที่สองนะครับเราจะมาทำการ ใส่เพลา pto เข้ากับเครื่องเครื่องตัดกับรถไถเราก็จะมาวัด ทางด้านเพลา pto และรถไถนะครับว่ายาวเท่าไหร่แล้วก็จะไปทำการตัดเพลานะครับ วัดได้เมตรสิบสองนะครับ วัดได้เมตรสิบสอง วัดได้เท่าไหร่นะครับลดไปเจ็ดเซนนะครับ อ่าลดไปเลยเจ็ดเซนเพื่อป้องกันการยันตัวผู้ตัวเมียไม่ให้ยันกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเพลา pto ยัน จะเกิดความเสียหายของเครื่องทันทีนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เมื่อกี้เราวัดระยะได้เมตรสิบสองนะครับ เมตรสิบสองเราจะต้องลดช่วงชักนะครับช่วงชักก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ลดไปเจ็ดเซนนะครับเราวัดได้เมตรสิบสองนะครับหรือหนึ่งร้อยสิบสองเซน ลบออกไปเจ็ดเซนก็จะเหลือ เมตรห้าเซน หรือหนึ่งร้อยห้าเซนนั่นเองนะครับ วิธีการวัด การตัดนะครับ เราจะวางทาบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราจะวัด กึ่งกลางสลักล็อกนะครับ ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ นะครับ อ่า อ่าวัดให้ได้เมตรห้าเซนนะครับ อ่า เมตรห้าเซน สมมุติว่ามันยันกันอยู่ประมาณเซนหนึ่งนะครับมันยันตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้มันยังยันกันอยู่เซนหนึ่งนะครับเราจะต้องทำการตัดออก นะครับผม เราก็จะช็อกขีดไว้ นะครับ อ่าตรงนี้ทำการตัดนะครับ ตัดสองด้านเลยนะครับผมฝั่งนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราตัดแถบเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวผู้เดี๋ยวก็จะไปยันข้างในอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดมาก่อนแล้วก็จะมาใส่ให้ดูนะครับ ครับหลังจากตัดเพลาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการใส่เพลาเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้เราใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะครับผม เราทำการติดตั้งแล้ว นะครับก็จะล็อกสลักทางนี้หนึ่งตัวทางนี้หนึ่งตัว นะครับผมเราก็จะมาดู จังหวะที่มันจะยันนะครับอันนี้เราตัดรถไปแล้วเจ็ดเซน มันก็จะห่างอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะต้องดู ต่อไปจะต้องดูเวลายกขึ้นนะครับ อ่าค่อยๆยกขึ้นค่อยๆยกขึ้นนะครับ ดูว่าตัวนี้กับตัวนี้มันยันกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ยันกันก็คือใช้งานได้เลยไม่มีปัญหา ตัวนี้ต้องให้ลูกค้า เอ่อ ควรระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอ่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องหรือรถไถก็ได้นะครับเวลามันยันกันหัวเกียร์อาจจะแตกหรือเพลาตัวนี้อาจจะหักได้ เราได้ทำการยกหางขึ้นแล้วนะครับ อ่าสังเกตตัวนี้ อ่าปลอกตัวผู้ตัวเมีย นะครับจะอยู่ในระยะไม่ยันกัน นะครับอันนี้ถือว่าผ่านใช้งานได้ยาวๆเลยเครื่องตัดอ้อยวางกองเข้ากับ รถไถนะครับ และส่วนการตัดเพลาวิดีโอ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.